สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะ พี่จ๋าพี่ท่านใดสนใจรายการไหนนะคะ พี่ภาพไม่ชัดภาพเบลอนะ พี่โทรหาหนูพี่หรือ add ไลน์พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปค่ะ 084-065-9180 นะ มาจากพี่รายการแรกพี่ หนุมานเลยจ้ะพี่ หนุมานไม่ทราบเนื้อพี่จ๋าไม่ทราบเนื้อไม่ทราบว่าวัดใดท่านใดปลุกเสกพี่จ๋า700 บาทจ้ะนะคะ เป็นหนุมานนะพี่นะหนูไม่ทราบว่าเป็นไม้อะไรหรือเนื้ออะไรนะพี่นะแต่น่าจะเป็นไม้แต่ไม่ทราบว่าเป็นไม้อะไรพี่จ๋านะคะ700 บาทพี่ไม่ทราบว่าท่านใดปลุกเสกด้วยจ้ะนะคะ ได้มาแบบนี้ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ700 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการจะเป็น ไม่รู้ว่าปลอกแขนไอ้ข้อแขนอะไรวะข้อแขนหรือเปล่าหรือว่าข้อมือน่าจะไม่ใช่ข้อมือละพี่นะคะ อันนี้700 บาทพี่น่าจะเป็นเชือกถักนะพี่นะไม่ทราบหลวงพ่อเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะพี่นะคะ เก่ามากพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้700 บาทนะพี่นะนะคะ700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นสร้อยจ้ะพี่สร้อยเส้นนี้พร้อม เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่นะคะ ได้ทั้งสร้อยได้ทั้งองค์พระนะพี่อันนี้หนูได้มาสภาพนี้พี่จ๋าถ้าพี่ปิดนะเส้นนี้หนูให้800 บาทพอจ้ะ ซื้อฝากลูกฝากหลานได้ไหมพี่นะซื้อฝากลูกฝากหลานได้องค์พระอยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงนะคะพี่ขานะคะ แต่อันนี้หนูไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรพี่นะคะ นี่ชัดไหมจ๊ะพี่ ถ้าไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะส่วนตัวเองแม่ค้าก็เหมามาในสภาพนี้จ้ะ เซตนี้หนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่ เซตนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะพี่นะเดี๋ยวหนูซูมแป๊บหนึ่งให้พี่ได้ดูชัดๆเนาะกล้องหนูก็ชัดได้แค่นี้แล้วค่ะพี่ขานะคะ ถ้าเกิดสนใจยังไงรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอไม่มีความมั่นใจยังไงนะพี่ add ไลน์นะคะพี่ add ไลน์หรือโทรหาหนูนะ 084-065-9180 จ้ะพี่จ๋า800 บาทจ้ะพี่ ส่วนรายการที่เป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่นะคะพี่500 บาทจ้ะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นตะกรุดอะไรนะเพราะมันอยู่ด้านในนะพี่น่ามีห่วงให้2ห่วง สั้นๆป้อมๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ อาการนี้500 บาทพี่ตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทพี่นะคะ ตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขเป็นเหรียญนะก็จะเป็นตะกรุดคู่อย่างนี้จ้ะพี่ จะเป็นตะกรุดคู่อย่างนี้นะคะพี่นะคะพร้อมเหรียญนะ รายการนี้700 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการจะเป็นข้อมือหลวงปู่สุขนะ700 บาทเช่นกันจ้ะ เป็นตะกรุดเล็กๆนะคะพี่นะคะน่าจะเป็นข้อมือมั้งคะพี่นะคะ มีเชือกเก่าๆมาด้วยค่ะพี่นะคะ ตามภาพนะพี่นะรายการนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้า อ่ะ เขาเรียกอะไรนะน้ำเต้าน้ำเต้าไม่ทราบหลวงพ่อพี่500 บาทจ้ะ เป็นน้ำเต้านะหนูไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะเนี่ยค่ะ สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทจ้าส่วนรายการนี้พี่จ๋า เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ขายเบี้ยแก้นี่ขอ700 บาทนะเป็นเบี้ยแก้เก่าๆเป็นเชือกถักจ้ะพี่นะคะ เบี้ยแก้เก่าเชือกถักจ้ะ500ไม่ใช่พี่700 บาทขอเอาไปจ้ะ700 บาทนะพี่นะเป็นเบี้ยแก้เก่าเชือกถักนะ700 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านในพี่นะคะ จะมีเป็นอะไรนะขุนแผนเนาะจะมีตะกรุด3 ดอกพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพี่อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะพี่ได้ตั้งเซตนี้ไปเลยค่ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทด้านในจะเป็นสีผึ้งนะ ส่วนนะคะจะเป็นมีดจ้ะพี่มีดฟาร์มยาวนะพี่เล่มนี้นะรวมปอกรวมด้ามนะพี่นะน่าจะ6 นิ้ว5 นิ้ว6 นิ้ว6 นิ้วครึ่งอะพี่6 นิ้วครึ่งเนาะเนี่ยค่ะ นี่ ใบน่าจะประมาณ3 นิ้วพี่นะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่เล่มนี้1,200 บาทจ้ะพี่ เล่มนี้หนูขอไว้ที่1,200 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่มีดจะเป็นทรงปลายแหลมจ้ะ มีดจะเป็นทรงปลายแหลมอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมพี่1,200 บาทพี่ ใบเดี๋ยววัดดูทีเพื่อความมั่นใจใช่พี่3 นิ้วจ้ะพี่3 นิ้วจ้ะพี่นะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ1,200 บาทนะจ๊ะพี่ เล่มนี้1,200 บาทจ้ะมาจ้ะพี่จ๋าดูพระองค์เล็กกันต่อ หูยานพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ หูยาน700 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีจ้ะเพราะกันฉลุพี่600 บาทจ้ะ ไม่ใช่ปู่เอี่ยมปู่เอี่ยมพี่ขออภัยให้ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมฉลุนะพี่นะตามภาพพี่600 บาทจ้ะปู่เอี่ยมกระไหลทองก็600 บาทจ้ะพี่นะคะ หนังยันนะพี่นะ600 บาทจ้ะ พี่จ่าหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบจ้ะพี่ห่วงเชื่อมจะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะ สวยงามมากพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่500 บาทเช่นกันนะพี่จ๋าถ้าพี่คนใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดพี่แอดไลน์นะ เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้พี่ 0840659180จะ500 บาทจ้ะ เบอร์โทรกับเบอร์แอดไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ชื่อไลน์ชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะ หลวงพ่อกลัวพี่หนุมานถือธง2521พี่500 บาทเช่นกันจ้ะ เก่ามากพี่เหรียญนี้เก่ามากนะคะพี่ สวยงามมากเลยพี่500 บาทนะ25 ศตวรรษพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอจะพี่จ๋านะคะ 15 ศตวรรษนะ500 บาทจ้าเหรียญหลวงพ่อเดิมก็500 บาทพี่ เปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่นะคะ พลาสติกเก่าเปิดหน้าเปิดหลังนะ500 บาทจ้ะพี่จ๋าเจ้าสัวปู่บุญพี่อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรเนาะ500 บาทเช่นกันพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเหรียญเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะคะพี่500 บาทจ้า เหรียญหลวงพ่อกวยพี่จ๋าเป็นเหรียญกลมนะพี่นะจับขอบพี่อันนี้ขอไปที่600 บาทจ้ะ รายการนี้600 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้า เต่าเอ้ยเต่าเต่าไม่ทราบหลวงพ่อพี่500 บาทจ้ะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะได้มาสภาพนี้พี่เก่าๆสวยๆ500 บาทจ้ะ อันนี้ก็ไม่อันนี้จะเป็นพระกิ่งหรือเปล่าหรือว่าเขาเรียกว่าพระอะไรเป็นรูปหล่อโบราณเก่านะคะพี่ อันนี้600 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ พระรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่ไม่มั่นใจว่าใช่วัดหรือเปล่าพี่เนาะ อันนี้เป็นรูปหล่อเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะ นะคะ500 บาทจ้า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพี่อันนี้600 บาทนะนะคะพี่ใต้ฐาน เก่าๆสวยๆเลยจ้ะพระรอดจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋า เก่ามากสวยงามมากรายการไหนภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่0840659180นะ เหรียญจอบพ่อเงินพี่500 บาทจ้า รูปหล่อหลวงปู่ทิมพี่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ600 บาทนะพี่นะรูปหล่อปู่ทิมพี่จ๋าพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ สวยงามมากพี่องค์นี้700 บาทจ้ะ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะนะคะ สนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์นะพี่นะพระกิ่งเก่า700 บาทจ้า โอเคนะคะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สนใจรายการไหนภาพไม่ชัดยังไงพี่แอดไลน์นะ0840659180จ้าสวัสดีจ้า